สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ และวันนี้เราอยู่กันในซีรีส์ Midjourney 101 ในเรื่องของ Style Reference ครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนครับว่า Style Reference คืออะไร Style Reference คือฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราจับบรรยากาศ หรือสไตล์จากภาพหนึ่งแล้วนำไปใช้กับภาพใหม่ที่สร้างใน Midjourney ครับ โดยจะดึงเอาโทนสี เทคนิค วัสดุ หรือแสงเงามาใช้ แต่จะไม่ลอกวัตถุหรือบุคคลโดยตรงครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ วิธีแรกคือการเพิ่มรูปภาพที่ต้องการอ้างอิงสไตล์ไปที่ Imagine Bar ครับ โดยรองรับไฟล์นามสกุลดังนี้ครับ png .gif .webp .jpg แล้วก็ .jpeg เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันครับ พอเราเข้ามาสู่หน้า Midjourney แล้วนะครับ ผมจะลองสร้างภาพเปล่าๆด้วย prompt ง่ายๆดูนะครับ โดย prompt นี้เขียนว่า a cat sit on a tree branch นะครับ ก็คือแมวกำลังนั่งอยู่บนกิ่งไม้บนต้นไม้ จากนั้นผมจะลองกดสร้างดูนะครับ เราก็จะได้ภาพแมวปกติออกมาแบบนี้นะครับ โดยวิธีแรกที่เราจะใช้ฟังก์ชัน Style Reference นะครับ ก็มาที่เมนู Add Image ตรงนี้ครับ แล้วก็กด Choose a file or drop it here ตรงนี้นะครับ 1 ครั้ง เพื่อไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลดเข้าไปเป็น Style Reference ของเราครับ แล้วก็รอการอัปโหลดสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นเราก็ลากไฟล์ที่เราต้องการใช้สไตล์นะครับ มาปล่อยที่ช่อง Style Reference ตรงนี้ จากนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ prompt เดิมนะครับ ก็คือ a cat sit on a tree branch นะครับ แล้วสร้างใหม่โดยเรามี Style Reference เป็นรูปภาพเมื่อสักครู่รูปนี้นะครับ แล้วก็กดสร้าง ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ สังเกตว่าภาพแมวก็จะได้อิทธิพลจาก Style Reference ที่เราแนบเข้าไปนะครับ ภาพก็จะออกมาเหมือนสไตล์ digital art แบบนี้นะครับ และนั่นก็เป็นวิธีแรกนะครับ ต่อไปไปดูวิธีที่ 2 ครับ หลังจากที่เราเพิ่มรูปภาพที่ต้องการอ้างอิงสไตล์ที่ Imagine Bar แล้วนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือเราจะใช้ sref นะครับ เป็นพารามิเตอร์ต่อท้าย prompt เราออกไป โดยจะต่อท้ายได้ 2 แบบครับ คือตามด้วย URL ของภาพ แล้วก็ตามด้วย sref code ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน sref code แล้วก็มี sref code มาแจก 12 โค้ดด้วยครับ เผื่อเพื่อนๆนำไปใช้กันนะครับ เราก็กลับมาที่ Midjourney นะครับ ด้วย prompt เดิม วิธีการใช้ sref code ก็ไม่ยากเลยครับ ถ้าเรารู้โค้ดอยู่แล้วนะครับ เราก็เคาะเว้นวรรคหลัง prompt 1ครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ sref อย่างนี้นะครับ แล้วก็เคาะเว้นอีก1ครั้ง แล้วก็ตามด้วยรหัสโค้ดตรงนี้ จากนั้นก็กด enter เพื่อส่ง prompt ให้ Midjourney ทำการเจนได้เลยครับ อันนี้ก็จะได้เป็นภาพเซตใหม่ออกมานะครับ โดย prompt เดิม แต่สังเกตได้ว่าด้วย prompt เดียวกัน พอเราใส่ Style Reference Code ที่เป็นพารามิเตอร์แบบนี้ลงไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะต่างออกไปแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดู sref code ที่วันนี้เอามาฝากกัน 12 โค้ดดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันที่โค้ดที่ 1 นะครับ โดยผมใส่ prompt ลงไปว่า a girl on a Shinkansen นะครับ แล้วก็ตามด้วย sref code นี้ แล้วก็กดสร้างได้เลยครับ แบบที่ 1 ก็จะเป็นสไตล์ของ Japan Anime นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่จดไม่ทันก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นหน้าเว็บไซต์ ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไป Copy ออกมาใช้งานได้เลยครับ ต่อไปแบบที่ 2 ครับ เป็นอีกโค้ดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็นสไตล์สีน้ำแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปครับแบบที่ 3 แบบที่ 3 ก็จะเป็น Flat Illustration Style แบบนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูแบบที่ 4 กันครับ แบบที่ 4 นี้ sref code จะสั้นมากเลยนะครับ คือเลข 1 ตัวเดียว แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันครับว่า sref code เบอร์ 1 คืออะไร แบบที่ 1 ก็จะเป็นสไตล์เหมือน retro film นะครับ คล้ายๆหนังของหว่องกาไวสมัยก่อน ต่อไปไปดูแบบที่ 5 กันครับ แบบที่ 5 ก็จะเป็นแนวแบบ Surrealistic นะครับ อันนี้เพื่อนๆถ้าชอบโทนเขียวๆ ส้มๆ ก็น่าจะชอบโทนนี้นะครับ แล้วต่อไปไปดูแบบที่ 6 กันครับ แบบที่ 6 ก็จะเป็นสไตล์ Neon Cyberpunk ผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นำมาฝากกันทั้งหมด 12 แบบนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าจะจด sref code ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูแล้วก็คัดลอกเฉพาะตัวที่ต้องการใช้ออกมาได้เลยนะครับ และตอนนี้ในช่องของเรานะครับ ได้มีการเปิดคอร์สที่ชื่อว่า Midjourney Masterclass ครับ โดยเราจะสอนการใช้งาน Midjourney ตั้งแต่เริ่มต้นจนใช้งานได้จริงครับ เนื้อหาจะครอบคลุมตั้งแต่การสร้างภาพนิ่งบน Midjourney ไปจนถึงการสร้างคลิปสั้นครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูแนวทางการสอนได้ที่ playlist ในช่องนี้ได้เลยครับ โดยผมจะแปะไว้ในคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ เนื้อหาโดยรวมจะมีมากกว่า 20 บทครับ แล้วก็จะใช้เวลาเรียนประมาณ 4 ชั่วโมงครับ เราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ หรือจะแอดไลน์ OA ได้ที่ @NewVeerachai นะครับ และพิมพ์ว่า AI เพื่อมาคุยกันก่อนและรับโปรโมชั่นได้ครับ โดย 50 ท่านแรกจะได้รับราคา Early Bird เพียง 990 บาท และแถม อีบุ๊กทั้งหมด 4 เล่มมูลค่า 990 บาทเช่นกันครับ โดยเล่มที่ 1 จะชื่อว่า The Foundation ครับ เป็น prompt จำนวน 5,000 prompt 50 หมวด เพื่อนๆสามารถนำไปสร้างภาพตามที่ต้องการได้เลยครับ และเล่มที่ 2 ครับ The Comic Catalyst อันนี้จะเป็นเล่มที่รวม prompt สนุกๆนะครับนำไปสร้างมีมได้ครับจำนวน 2,000 prompt และเล่มที่ 3 เล่มนี้สำคัญมากครับ The Artist Toolkit ครับ จะเป็นเล่มที่รวมสไตล์ต่างๆ แล้วก็รูปแบบการสร้างภาพแบบต่างๆ เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบการสร้างภาพเจนภาพบน Midjourney ได้ไม่รู้จบเลยครับ และสุดท้าย The POD Profit ครับ จะเป็นเล่มที่รวม prompt สำหรับสร้างงาน POD หรือ Print on Demand ครับ เพื่อนๆสามารถใช้ prompt จากเล่มนี้นำไปสร้างงาน POD หรือ Print on Demand ได้ทันทีครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้เท่านี้ครับ และหวังว่าเราจะได้เจอกันในคอร์ส ขอบคุณมากครับ แล้วก็เราไปต่อกันที่แบบที่ 7 ครับ แบบที่ 7 ก็จะเป็นสไตล์แบบ Glitch Effect นะครับ แล้วก็มี Chromatic Aberration ด้วย ก็จะเป็นภาพเหมือนโดน Scratch แบบนี้นะครับ ต่อไปแบบที่ 8 ครับ แบบที่ 8 ก็จะเป็นแนว Minimalistic Modern and Clean นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกนำไปปรับใช้กับสไตล์ภาพที่ตัวเองต้องการได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แบบที่ 9 ครับ แบบที่ 9 ก็จะเป็น art style ของคุณเดวิดฟินเชอร์นะครับ ก็จะเป็นภาพโทนลักษณะแบบนี้ ต่อไปไปดูแบบที่ 10 กันครับ แบบที่ 10 นะครับ จะเป็นสไตล์ที่ใช้ Color Palette ที่เน้นสีชมพู แล้วก็สีส้มเข้มๆ เป็นหลักนะครับ ต่อไปไปดูแบบที่ 11 กันครับ ในแบบที่ 11 ก็จะเป็นสไตล์ของศิลปินที่ชื่อว่าคุณเวส แอนเดอร์สันนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ทึมๆ แล้วก็ดูเรโทรเรโทรหน่อยๆ ต่อไปแบบสุดท้ายครับที่นำมาฝากกันในวันนี้แบบที่ 12 ครับ ก็จะเป็นแบบ Japan Anime แบบ Big Eye นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจทั้ง 12 สไตล์กันนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกันอีกสักหน่อยดีกว่าครับ หลังจากที่เรารู้วิธีการใช้พารามิเตอร์ที่ชื่อ sref ไปแล้วนะครับ คือหลังจาก prompt นะครับ เราก็ต้องเว้น 1 ครั้ง แล้วก็ตามด้วยขีดกลาง 2 ขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า prompt sref แล้วก็ตามด้วย sref code หรือ URL ของภาพที่เราต้องการก็ได้ครับ คราวนี้มาดูพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกันอีกสัก 2 ตัวครับ ตัวที่ 1 ก็คือ style weight ครับ ก็คือเว้น 1 ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยขีดกลาง 2 ขีด ตามด้วย sw แล้วก็เว้นอีก 1 ครั้งครับ เราสามารถกำหนดน้ำหนักของสไตล์ที่เรากำหนดลงไปก็ได้นะครับ โดยค่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ 0 ถึง 1,000 ครับ ค่า default ถ้าเราไม่ใส่ก็จะเป็น 100 และอีกตัวที่ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ก็คือ sref random ก็คือเว้น 1 ครั้งเหมือนกันครับ ตามด้วยขีดกลาง 2 ขีด ตามด้วย sref แล้วก็เว้นอีก 1 ครั้งครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า random random จะเป็นการสุ่มสไตล์จากคลังภายในของ Midjourney นะครับ แล้วก็แปลงเป็นรหัส sref code ที่เราสามารถนำไปใช้ซ้ำได้ อันนี้จะเหมาะกับช่วงที่เราทดลองหาสไตล์ที่เราชอบในกรณีที่เราไม่รู้จัก หรือไม่รู้ sref code เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันครับ ผมจะใช้prompt เดิมนะครับ ก็คือ a girl on a Shinkansen นะครับ แล้วก็ตามด้วย prompt ที่เขียนว่า sref แบบนี้ครับ ใส่ขีดกลาง 2 ขีดนะครับ แล้วก็ตามด้วย sref sref เว้นนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า random แล้วก็ลองกด enter ได้เลยครับ ไปดูผลลัพธ์ที่ 1 กันครับ ระหว่างรอรูปภาพเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงครับ สังเกตว่าเขาจะสุ่ม sref code มาให้เรา ตัวนี้ก็คือ sref sref code ที่ลงท้ายด้วย 2268 นะครับ เดี๋ยวเรารอดูผลลัพธ์กันสักครู่ครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ เป็นสไตล์โทนภาพแบบนี้ สไตล์ขาวดำนะครับ ดูมินิมอลหน่อยๆ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ เพื่อนๆสามารถจด sref code ตรงนี้ออกมาใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มกันอีกสักครั้งหนึ่งครับ โดยผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็พิมพ์ไปเหมือนเดิมแบบนี้ครับ sref เว้นแล้วก็ random แล้วก็กด enter ได้เลยครับ สังเกตว่ารอบนี้ก็จะเป็น sref code อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เป็น 2312 ผลลัพธ์จะต้องออกมาไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรารอดูกันครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผม random ไปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ชุดที่ 3 จะเป็น 9190 แบบนี้นะครับ ตอนนี้ชุดแรกเสร็จแล้ว ก็ได้ออกมาเป็นภาพเซตนี้ครับ ก็จะสังเกตว่าเป็นคนละสไตล์เลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายครับ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์นี้ก็อย่าลืมจด sref code ตรงนี้เก็บไว้ใช้ได้นะครับ ก็เนื้อหาวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ Style Reference ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องของ Style Reference แบบนี้อีกก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ จะได้หาสไตล์หรือ sref code มาฝากกันอีกในเซตต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปในซีรีส์ของ Midjourney 101 ขอบคุณมากครับ